มาแล้วครับ เริ่มเดินขบวนออกจากปั๊มกันแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ รถดั้มเริ่มจะเดินขบวนออกจากปั๊มกันแล้วครับ โอ้โห มอเตอร์ไซค์เพียบเลย มาแล้วมาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ โอ้โห โอ้โห มากันแล้วครับมากันแล้ว รถดั้มจะไปทำบุญกันแล้วครับ โอ้ยเสียงแตรดังมากเลย มาแล้วออกจากปั๊มมาแล้วครับ ปะปาปะปาปะปา ปะปา มีแต่รถหล่อๆทั้งนั้นเลยครับวันนี้ครับ เฮ้ มากันเป็นขบวนเลย วันนี้จะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศในการเทดินของเหล่ารถดั้มกันนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ มีแต่รถหล่อๆทั้งนั้นเลยโอ้โห มาอีกหนึ่งครับ ตามมาด้วยรถเล็กครับ โอ้โห รถเล็กก็ตามมาครับ มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว ฝนก็กำลังจะมาด้วยนะครับ เอาครับเราจะไปถ่ายบรรยากาศที่วัดให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ มาแล้วมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ รถดั้มสายจันทบุรีครับ และตอนนี้รถดั้มก็ถึงที่วัดทับไทรแล้วครับ มากันเยอะเลยวันนี้ มีแต่รถหล่อๆ มีแต่คนใจบุญทั้งนั้นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะครับ นี่ครับอยู่ฝั่งนี้อีกครับ มีเยอะแยะเลย ตอนนี้ก็ จอดอยู่ที่ลานจอดรถของวัดแล้วครับ นี่ก็คือบริเวณวัดนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ในการเทดินของรถดั้มนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ มีแต่คันหล่อๆทั้งนั้นเลยดูสิโอ้โห ตอนนี้ก็ จอดอยู่ลานจอดรถก่อนนะครับ